Fairtex Fight มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมสนับสนุนโดย ยาแคปซูลกระชายดำขาวละออมีส่วนประกอบของตัวยากระชายดำ ตัวยาโดไม่รู้ล้ม และตัวยาม้ากระทืบโรง
Ladies and gentlemen, welcome back to Fairtex Fight มวยมันพัน Extreme ผ่านไปแล้ว 4 คู่นะครับ ซึ่ง 4 คู่ทั้งหมดเป็นผู้หญิงนะครับ แต่คู่ต่อไปจะเป็นผู้ชายนะครับ จะชกกันในรูปแบบมวยไทยพิกัด 55 กิโล Let's bring out the fighter in the black corner, Robert สอมงคลการช่าง
เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 5 ในการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดครับแล้วก็เป็นรองคู่เอกของวันนี้ครับแฟร์เท็กซ์ไฟท์มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมครับ มาแล้วนะครับนี่คือโรเบิร์ตสอมงคลการช่างครับ มีช่างเมย์ครับลูกพี่มาถอดมงคลด้วยตัวเอง นี่คือคู่มวยแก้มือล้างตาครับแฟนมวยครับ แพ้ชนะกันมาแบบโอ้โหผู้แพ้นี่นอนไม่หลับครับคนนี้ครับ โรเบิร์ตสอมงคลการช่างครับ
And in the red corner เมืองลาวเกียรติธงยศ
คนที่มาฝากรอยแขนเอาไว้ครับฝากแผลเอาไว้ครับ ข้ามมาจากจำปาสักสปป.ลาวครับ เมืองลาวเกียรติธงยศ นักชกจากแขวงจำปาสักสปป.ลาว เจอกันมาล่าสุดครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ เมืองลาวมาเข้าเวรแทนด้วยครับ แล้วก็แม่หมด3ยกเป็นรองสุดกู่ครับยก4ครับพลิก หมัดผีจับยัดครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ได้ในยก4ครับพลิกล็อกครับ
ท่านผู้ชมครับ คู่นี้จะชกกันในรูปแบบมวยไทยพิกัด 55 กิโล3ยก ยกละ 3 นาที This is a Muay Thai bout at 55 kilograms scheduled for 3 3-minute rounds. นักมวยในมุมดำ The fighter in the black corner น้ำหนัก 55.7 กิโลสูง 167 Weighing in at 55.7 kilograms, standing 167 centimeters tall. มาจากประเทศไทย From Thailand, this is Robert สอมงคลการช่าง แล้วคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดง His opponent fighting in the red corner น้ำหนัก 55 กิโลสูง 163 Weighing in at 55 kilograms, standing 163 centimeters tall. มาจากประเทศลาว From Laos, this is เมืองลาวเกียรติธงยศ And your referee สิบตำรวจเอกวัชรินทร์รัชนิพนธ์
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้10ตำรวจเอกวัชรินทร์รัชนิพนธ์ครับ มาดูคู่มวยแก้มือหลังตาครับเมืองลาวเกียรติธงยศจากแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับเจอกับทางด้านของ โรเบิร์ตสมงคลการช่างครับ นักสู้พันข้าวเหนียวครับ เมืองลาวนี่มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วครับตุ้มครับแล้วก็คุณผู้ชมครับแล้วก็มีภรรยาเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจแล้วนะครับมีลูกชายวัย1 ปีเศษครับ กำลังหัดคลานทีเดียวครับ มีลูกชาย1 คนนะครับ แล้วครับติดตามดูนะครับ3 ยกรู้ผลรู้เรื่อง อายุเองก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ เมืองลาวอายุ 24 ครับส่วนโรเบิร์ต 22อุ้ยออกซ้ายหน้าสวยครับโรเบิร์ตถีบซ้ายครับถีบซ้ายเอาไว้ครับ เมืองลาวขยับครับ ถีบไว้ก่อนครับหมัดขวาของเมืองลาวครับพลิกด้วยหมัดครับเตะซ้ายโอ้ เนี่ยครับเตะบริเวณต้นแขนครับ งัดศอกไม่โดนครับ แข้งซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ขึ้นขวาบนครับ คงจะรู้พิษสงหมัดของเมืองลาวเป็นอย่างดีครับโรเบิร์ตครับ หมัด 1-2 ของโรเบิร์ตเมืองลาวท้าดวลชวนปะทะครับนี่ครับนี่คือสีสันครับและนี่คือสไตล์ของเขาเลยครับ โรเบิร์ตถีบเอาไว้โอ้วันนี้โรเบิร์ตนี่มาหน้ายุ่งเลยครับ หมัดไม่โดนอีกง้างหมัดขวาครับ กรรมการแยกออกมา จิ้มซ้ายครับ ออกซ้ายหน้าครับโรเบิร์ต มาเตะหน้าแข้งครับ วัดกระดูกเลยครับ กระดูกใครจะแข็งโป๊กกว่ากันครับ เตะขาคืนครับทางด้านของโรเบิร์ตนี่ครับเองเตะขาข้าเตะขาสัญญาณในความมันมาแล้วครับแบบนี้ครับ ซ้ายสูงครับเตะพับในครับเมืองลาว หมัดขวาครับง้างจะสับศอกซ้ายคืน ถีบขวาไว้ครับโรเบิร์ตครับ เตะซ้ายครับ โรเบิร์ตพูดถึงสนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้ก็เป็นเวทีแจ้งเกิดของเขานะครับ เอาชนะคู่ชกที่ลุมพินี2 ครั้งโดยการเตะขา ฮุกซ้ายแม่หมัดขวาแล้วก็เตะขาไม่ถึงครับ เตะขวาครับโรเบิร์ต ขยับเตะขาคืนครับ แม่3 ยกจริงๆก็แม่จะว่าไปแล้วก็ดีต่อใจเหมือนกันนะครับ คือนักมวยออกอาวุธกันเร็วฮะเตะซ้ายมาพยายามบวกหมัดขวาครับเมืองลาวครับเตะซ้ายสูงครับเมื่อต้องเดินเร็วหรือเปล่าครับยกต่อไปครับ เนี่ยครับความแตกต่างครับตุ้มครับ
ค่ะ
มวย3 ยกกับ5 ยก
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดเป็น5 ยกนี่ไอ้คู่นี้ยกแรกนี่อาจจะเขี่ยกันไปเขี่ยกันมาอยู่ก็ได้นะ
ก็อาจจะยังชั้นเชิงกันก่อน
ใช่ครับ
แต่ดูการออกอาวุธก็รุนแรงดีนะคะพี่ป๋อง
ดูฮะ เน้นฮะเน้นทุกลูกเลยครับ
ค่ะ
เป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักทั้งคู่อยู่แล้วครับ แฟนมวยรู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดีนะครับเมืองลาวเองก็เนี่ยครับ ปีเศษๆที่ผ่านมาก็ถือว่า โด่งดังเป็นที่รู้จักครับ แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็เดินสายชกทางภาคอีสานครับ เตะขาครับโรเบิร์ต นี่ครับท้าทายเลยครับ มันต้องอย่างนี้ครับ ถือว่าเป็น จุดประกายแห่งความมันครับ คือพยายามสร้างสีสันในเกมครับเมืองลาวครับแต่ว่าเวลาเขาชกเนี่ย สมาธิไม่หลุดนะฮะ แพ้ชนะกันมาล่าสุดที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับวันนี้ได้มาแก้มือล้างตาที่ลุมพินีครับ โรเบิร์ตดูว่าจะสางแค้นได้หรือว่าจะแค้นหนักกว่าเดิมครับ พยายามจะสับศอกครับขวางเอาไว้ครับ เข่ามาคืนเข่า ตีขวาครับ แยกมาครับ สู้กันที่วงนอกดีกว่าครับเตะขวาครับโรเบิร์ตเมืองลาวยังเตะไม่สูงนะครับเน้นไปที่ช่วงล่าง ฮุกซ้ายต่อยขวาลำตัว แม่จะสับศอกนะครับระยะเงื้อมันสั้นไปนิดนึงครับ หนีบหมัดเอาไว้แล้วก็ตีเข่าครับ ตีไม่ถนัดครับ ถีบขวาครับโรเบิร์ต เตะซ้ายครับเมืองลาวพยายามจะต่อยล่างแล้วขึ้นบน ไฟที่แล้วนี่พลิกเอาชนะมาได้นี่ได้อัดฉีดหลักแสนนะครับ ฮุกซ้ายครับโรเบิร์ตตีเข่าขวาครับ ตีขวาครับ เข่าขวาครับขวาโต้ไปครับเมืองลาวไม่ยอมให้โรเบิร์ตขึ้นคอครับโอ้ยเนี่ยครับกดแขนเอาไว้แล้วพยายามสร้างจังหวะด้วยการสับศอก ยังโดนไม่ดีครับกรรมการวัชรินทร์แยกออกมาครับออกแข้งซ้ายครับเอาหมัดขวาครับ ต่อยขวาลำตัวครับเมืองลาว โรเบิร์ตต้องรู้นะครับ เพราะว่าล่าสุดนี่โดนหมัดเมืองลาวนี่หลับมาแล้วนะครับต้องรู้เลยครับหนักไม่หนักครับ และไอ้ที่โดนนี่ไปโดนยก4ด้วยนะครับ เตะขวาครับโรเบิร์ต พยายามจะสาดยาวๆนะครับสาดแข้งยาวๆครับ ในหาเหลี่ยมตีครับ เตะขวาครับพยายามจะต่อยขวา ขยับ ตีได้ไม่ได้ ตีได้ไหมครับละครับขวาเบาๆครับเมืองลาวก็ตีขวาโต้ครับ กรรมการแยกออกมา ถีบซ้ายครับต่อยขวาครับ ตีเข่าขวาขวาโต้ไปครับจากเมืองลาวครับยัดขวา เด้งตีเข่าขวาครับโรเบิร์ตครับ สับศอกขวาครับโดนหมัดขวาคืนเข่าขวาของเมืองลาวครับ ดันเข้าเชือกนะครับศอกขวาของเมืองลาวครับ โรเบิร์ตตีเข่าซ้ายครับ เมืองลาวผลักออกศอกขวาของโรเบิร์ตเจอเข่าขวาของเมืองลาวครับแทงซ้ายมาสับศอกขวาสู้ เข่าซ้ายของโรเบิร์ตครับ คงไม่ต้องโอ้โดนศอกขวาของเมืองลาวครับจังหวะปรีเข้าไปหาครับเข่าซ้ายกดแขนแล้วตีเข่าขวาครับโรเบิร์ตตีขวาโต้ เข่าขวาครับสับศอกซ้ายคืน คนหนึ่งสับศอกคนหนึ่งตีเข่าซ้าย เข่าขวาครับหมดยกครับไปกินน้ำด่วนเลยครับแบบนี้ครับ โอ้โห ยกนี้นี่คุณภาพครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับช่อง 7 HD ครับกด 35 ครับเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์แฟร์เทคสนามมวยลุมพินียุทธสปอร์ตเกียร์เครื่องดื่มโสโมทีและยาน้ำสมุนไพรผสมเขากวางอ่อนตราทวิน ถือว่าเป็นยกคุณภาพครับคุณผู้ชมครับยกที่2ที่ผ่านมาครับเนี่ยครับ แลกอาวุธกันได้อย่างถึงพริกถึงขิง แข้งซ้ายหน้าของโรเบิร์ตครับ และจังหวะกอด คางขยี้ฮะ อัปคัดซ้ายไปก่อนครับโรเบิร์ตครับแล้วก็พยายามจะดันเข้าเชือกครับแล้วตีเข่าขวา จังหวะนี้แทงขวาครับ ตีไม่ขึ้นนะครับตีไม่ได้ครับโดนตั้งกำแพงขวางเอาไว้ แทงเข่าขวาครับโรเบิร์ตครับเจอศอกซ้ายทันควันครับ จากเมืองลาวครับ แล้วก็ตามด้วยศอกขวาครับแม่ชาวต่างชาตินั่งดูนี่ลุ้นไปด้วยครับตุ้มครับ
รู้สึกว่า FC จะเยอะนะคะพี่ป๋อง
ครับ เอาละครับ2 ยกผ่านไปครับยกนี้รู้เรื่องครับ หมัดขวาก่อนเลยครับเมืองลาวครับ ตีได้ไหมครับตีได้ไหมตีเข่าขวาขณะที่เมืองลาวสับศอกครับเจอแข้งขวาของโรเบิร์ตครับเมืองลาวมั่งล่างสลับบนโอ้ ต่อยเหมือนว่ายน้ำหน่อยครับเพราะว่าต่อยไม่โดนนะครับคือถ้าเกิดโดนก็อีกเรื่องหนึ่งครับแทงเข่าขวาครับเจอศอกขวาของเมืองลาวเตะขวาครับโรเบิร์ตครับเมืองลาวเตะขวาไม่โดน โรเบิร์ตทีมาไว้เตะซ้ายหน้าครับฮุกซ้ายสับศอกขวาครับ ล็อกมา กรรมการแยก ไม่ถอยครับเมืองลาวครับต่อยขวาลำตัวครับโรเบิร์ตกอดเอาไว้ครับตีเข่าขวาครับสับศอกขวาครับ โอ้โหดูฮะ สู้ยิบตาครับงัดศอกขวา ศอกขวาอีกทีหนึ่ง โรเบิร์ตนี่มือนี่ตกไม่ได้เลยครับ มือไม้ต้องเป็นปลาหมึกไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายครับหมัดขวาไม่ถึงครับเมืองลาวโดนขวามาอีกแล้วครับ เอาละครับแข้งกับหมัดครับ ผู้ชมทางบ้านครับทางหน้าจอช่อง 7 HD ครับชอบแบบไหนครับเอาสับศอก กรรมการแยกออกมา เมืองลาวเดินต่อนะครับ เตะซ้ายครับโรเบิร์ตครับเมืองลาวพยายามจะเตะพับในครับโดนแข้งขวาเตะหน้าแข้งครับเมืองลาว ต่อยขวาลำตัวครับขณะที่โรเบิร์ตดักเข่าขวาเอาไว้ครับ กรรมการแยกออกมาครับเมืองลาวเดินต่อครับ เตะขวาครับโรเบิร์ตเอาโดนหมัดขวาของเมืองลาวต่อยล่างครับยัดเข่าซ้ายครับกดแขนสับศอกครับ ศอกขวาครับ ไปต่อครับ ไปต่อ กรรมการแยกมาครับ1 นาทีเศษครับ เอาให้คุ้มครับ เอาให้คุ้มเอาทีมาไว้เตะซ้าย เตะขวาคืนหมัดขวานี่คล่อมไป พยายามจะสับศอกนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ การตั้งแขนที่ดีครับ รัดแขนของโรเบิร์ตไว้ทางด้านของเมืองลาวไว้แน่นเลยครับ โรเบิร์ตว่าไม่ต้องเข้ามาละเพื่อน โอ้แต่ว่าไม่สนอยู่แล้วนะครับเมืองลาวครับ แข้งขวาครับ เดินจนวินาทีสุดท้ายแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ ใครอยากจะดูคู่นี้เต้นยก5ไม่ได้ดูครับ เพราะว่าเมืองลาวจะเดินไม่หยุดนะครับโอ้ยกระโจนสับศอกครับแทงเข่าขวา กดแล้วเสียบขวาคืนครับขณะที่โรเบิร์ตตีเข่าขวาครับ ออกสายหน้าครับโรเบิร์ต เมืองลาวเตะไม่โดนครับโดนแข้งขวาของโรเบิร์ตครับดันเข้าเชือกต่อยขวาครับแม่ติดแขนเข่าขวาของโรเบิร์ต กรรมการแยกออกมาครับ เมืองลาวไปต่อครับ เตะซ้ายต่อยลำตัวหมัดขวาบนครับเตะขาสับศอกขวาครับชุดนี้ ชุดท้ายๆแล้วครับ โดนเข่าซ้ายของโรเบิร์ตครับเมืองลาว เมืองลาวไปต่อครับเตะขวาครับโรเบิร์ต เตะซ้ายมาครับหมัดขวาอ้าวโดนขวาแล้วก็แทงเข่าขวาครับแล้วก็โอ้ สำเพ็งไหมครับ โอ้โห โดนขาแกว่งเลยนะครับ เดินขาแกว่งเลยครับ โอ้โหเมืองลาวเกียรติธงยศ อีกแล้วครับท่านครับ ระฆังจะมาอยู่แล้วนะครับเสียงระฆังจะมาอยู่แล้วครับ โอ้โหโรเบิร์ตครับ นี่คงจะถามทีมงานแล้วฮะ กูโดนอะไร <laughs> ผมเดินอะไรประมาณนี้ครับ โอ้ดูภาพช้าครับแม่ซ้ายนี่เฉียวครับขวาเฉียวครับ ของมันโดนกันได้ครับเนี่ยครับแทงเข่าขวาครับสับศอกขวาจังหวะนี้ โอ้ยศอกขวาครับ ศอกขวาครับ งัดศอกไป จังหวะนี้เตะขวาครับเตะขวาครับ และพยายามจะพับคาไว้ครับโรเบิร์ตแม่เตะไม่โดนเหมือนกันนะครับจังหวะตอบโต้ ศอกซ้ายครับ ศอกขวาครับ กระโจนครับสับศอกขวาครับ ยัดขวาไปอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับแม่กระโจนสับศอกเลยครับ วิทยายุทธเจ้าร้ายกาจมาก เนี่ยครับเต็มกกหูครับ แล้วก็ยัดขวา ดูครับขวาครับนี่ครับ หลอกนี่ครับขาแกว่งอีกแล้วครับโรเบิร์ตครับแม่มันเหมือนหนังมาฉายซ้ำเลยนะครับ ครั้งที่แล้วที่ราชดำเนินครับก็โดนอย่างนี้แหละครับ
โอ้โห ชกกันอย่างมันเลยนะครับ เรามาดูกันที่คะแนนดีกว่า After three rounds of amazing action, let's have a look at the judges' scorecards. 29-27, 29-27, and 29-27. 29-27, 29-27 และ 29-27 for the winner in the red corner เมืองลาวเกียรติธงยอด โอ้โหเนี่ยชกกันอย่างมันเลยนะครับ คู่ต่อไปนะครับท่านผู้ชมจะเป็นคู่เอกของเรานะครับ อย่าไปไหนนะครับ See you after the break with our main event.
Fairtex Fight มวยมันพันเอ็กซ์ตรีม.